หญ้าหวานเออแล้วเล่าเรื่องชานิดนึงนะคะชาชงสมุนไพรนพเก้านะคะกินก่อน ทำไมกินเย็นนะคะเพราะว่าใส่มะขาม อืม ทุกคนคะ ชาชงของเรานะคะมีคนบอกว่าใส่น้ำตาลนะคะมีไขมันหรือเปล่าอะไรแบบนี้คุณคะมันหวานเพราะหญ้าหวานนะคะบ้านครูนะคะมีหญ้าหวานเป็นกระปุกกระปุกกระปุกเลยค่ะเพราะว่าครูค่ะตอนนั้นไปเรียนไปเรียนไปศึกษาเรื่องของเอ่อสมุนไพรแล้วครูก็หลงรักสมุนไพรทุกคนครูมีหมดละค่ะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เป็นเป็นสมุนไพรแท้ๆนะคะ แล้วก็ไม่สกัดค่ะทุกคนป่นแท้ๆนะคะ เขาก็บอกว่าอุ้ยชานพเก้าน่ะ สงสัยจะใส่น้ำตาลนะคะเพราะหวานอะไรประมาณนี้นะคะเด็กก็กินได้ทุกคนไปดูต้นบุญนะต้นบุญ ต้นบุญกินสูตรเข้มข้นนะคะต้นบุญลูกแม่จ๋ากินสูตรเข้มข้นจืดไม่กินจางไม่กิน เอาสูตรเข้มข้นคุณดูนะคะแข็งแรงโคตรโคตร ไปดูต้นบุญนะหล่อมากเด็กอะไรไม่รู้เริ่มแบบเริ่มโตเริ่มหล่อเริ่มหล่อเริ่มหล่อทุกคนแล้วฉลาดมากคำพูดคำจานี่ หน้าตีหน้าหยิกทุกคนเด็กนี่แหละลูกนพเก้าเป็นแบบนี้ทุกคนใครมีลูกมีหลานเหลนหลนอยากให้ฉลาดนะคะ บอกเลยให้กิน เพราะว่าเราเอาของดีให้เขากินมันไม่มีสารเคมีมันไม่มีคือดีกว่าให้เด็กไปติดน้ำอัดลมนะทุกคนนะยิ่งเขาติดน้ำอัดลมยิ่งเขาติดน้ำหวานคุณยิ่งต้องให้เขากินนะเพราะว่ามันจะได้ขับสิ่งที่ร่างกายเราไม่ต้องการออกไงทุกคนเข้าใจไหมลูกเราเนาะโอ้โหเด็กเนาะช็อกโกแลต โกโก้ อะไรอย่างเงี้ย ของคู่กันถ้าเราให้เขากินอย่างเงี้ยค่ะมันจะช่วยในการแบบว่าเฮ้ยดึงของไม่ดีออกทุกคนขับของไม่ดีออกนะคะเพราะฉะนั้นให้กินไปนะทุกคน